จังหวัดแพร่นะครับ เราไม่มีอ่างเก็บน้ำหรือฝายหรือว่าเขื่อนขนาดใหญ่ในพื้นที่ แม่น้ำหลักก็คือแม่น้ำยมครับ และลำน้ำสาขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถึงฤดูแล้ง ถ้าเกิดปริมาณน้ำยม หรือน้ำสาขาในลุ่มน้ำยมลดลงเนี่ย น้ำก็จะมีน้อย บางที่เราคงเคยเห็นภาพที่มีหาดทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยการกั้นลำน้ำจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อยกระดับน้ำให้สูงขึ้น เมื่อก่อนเราก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ใช้กระสอบทรายมาช่วยกันกั้นว่าจะสูงขนาดไหน น้ำลดขนาดไหน แล้วเราควรจะกั้นได้เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้ง เพื่ออุปโภคบริโภค รวมถึงพืชฤดูแล้งเพื่อทำการเกษตรนะครับ การทำอย่างนั้นก็กระสอบทรายมันก็ใช้ได้ปีเดียวก็ไปละ น้ำยมมาอีกฤดูกาลหนึ่งหลากมา ไอ้ที่เราทำชั่วคราวมันก็จะหายไป ก็เกิดนวัตกรรมใหม่ไปเรียนรู้จากที่อื่นมาที่เขาทำแบบกึ่งถาวร เอาดินมาผสมซีเมนต์เขาเรียกแกนซอยซีเมนต์นะครับ ก็ใช้เงินไม่มาก งบประมาณไม่มากนะครับ ก็มาดูว่าอันไหนเหมาะกับพื้นที่จังหวัดแพร่ของเรา ก็มาดูว่าทำแล้วที่ทำแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องมีการประเมินผลกันว่า ฝายซอยซีเมนต์ลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันช่วยชาวบ้านอย่างไร ชาวบ้านได้รับประโยชน์สุขจากการสร้างฝายซอยซีเมนต์อย่างเงี้ยอย่างไร เพื่อให้แก้ไขปัญหาน้ำในฤดูแล้งให้กับพี่น้องประชาชน
เนาะ ในสองฝั่งนี่นะเจ้า จะใจ๊น้ำบ่อ กู้ปี๋ก่อนตี้ยังบ่ได้ทำตรงนี้เนี่ย น้ำก็จะแห้งเนาะ บ่ปอใจ๊นะเจ้า พอมีไอ้สาตั๋วเนี้ย มันก็เยียะหื้อน้ำ มีน้ำใจ๊ตลอดเจ้า น้ำบ่แห้งเนาะ ปลูกผักปลูกหยังก็ได้ใจ๊ตลอดปี๋เจ้า
อ๋อ สำหรับประโยชน์ก็คือ หนึ่ง น้ำอุปโภคเนาะ แล้วก็คือบ่อน้ำตื้นของจาวบ้านทั้งสองฝั่งอะครับ มันจะบ่ซึมหายแน่ มันก็จะเพิ่มขึ้น เขาก็สามารถใจ๊ได้ทั้งปี๋เนาะ แล้วก็อีกอย่างนึ่ง มันพื้นที่นี้สามารถเป๋นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ พักผ่อนของจาวบ้านในต๋อนเย็น หรือว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ครับ
ผมก็ขอขอบคุณนะครับ หน่วยงานทางราชการตี้ว่ามีโครงการดีๆ นะครับ มาหื้อกับหมู่ป้อแม่ปี้น้อง ขอบคุณครับ